สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะเดี๋ยวผมใช่ครับ หาเกม Minecraft นะครับซึ่งมันนำผมจะมาทำการ สร้างมิติเพชรให้ดูนะครับนี่นะครับ ทุกไปทำนะครับ มันทำได้จริงนะ นะ โอเคนะครับทุกคนมิติเพชรมันก็น่าจะประมาณนี้แหละ ผมไม่ได้ใส่มอดนะฮะ ย้ำไม่ได้ใส่มอด ผมทำเอาไว้ค่ะ โอเคตอนนี้ผมเข้าไปในมิติเพชรแล้วนะฮะ เฮ้ย ที่ไหนน่ะนี่มิติเพชรครับ ข้างในมิติเพชรนะครับลองไปทำดูกันได้นะอุ้ยมีเค้กเพชรอะไรด้วย ซึ่ง อุ้ย มิติเพชรอันนี้นะฮะ ผมกลับโลกปกติดีกว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้นะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย